ประจำปี 2567 มีจำนวน
การหน่วยทหารขนาดเล็กของกองทัพภาคที่ 3
สามัคคีในทีมในหน่วย นะ นับถือ พุทธานุภาพแทนมาแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ พระบารมีอันแผ่ไพศาล นะ คณะกรรมการและผู้ร่วมพิธีทุกท่าน นะมีความ
ค้าง
วันหนึ่งพร้อมรับการทดสอบการเอาตัวรอดทางน้ำครับ
น้ำเต็มหนึ่ง
นี้เขายิ้มอยู่ครับพี่ที่หนึ่งครับที่หนึ่งวันนี้ครับ
เอาไปเลยเนี่ยแบบเนี้ย